ครับทุกคนนี่ก็จะเป็นบริเวณ ด้านหน้าของบันไดขึ้นไป ข้างบนภูเขาครับนี่ก็จะมี ประมาณรูปรูปช้างแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินขึ้นไป ข้างบนเลยครับว่าจะสูงขนาดไหนครับ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาที่ วัดถ้ำเอราวัณครับข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นบันได ขึ้นไปชม ถ้ำข้างบนครับอยู่บนภูเขาครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคน ขึ้นไปดูแล้วก็สำรวจวัดรอบๆให้ทุกคนดูนะครับว่าวัดนี้สวยงามขนาดไหนครับก่อนจะขึ้นไปชมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ครับนี่ก็คือจุด พักจุดที่สามครับ น่าจะขึ้นไปหาจุดที่สี่ครับก็น่าจะถึงนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันเลยครับ จุดพักเหนื่อยจะมีอยู่สี่จุดครับขึ้นมาก็จะเจอแล้วก็นั่งพักก่อนที่เราจะขึ้นไปถ้ำครับ ครับนี่ก็จะเป็นจุดพักจุดที่สี่ครับ ที่เราเดินขึ้นมาครับ เดี๋ยวเรา ย่างต่อกันเลยครับ มันกลับว่าเมื่อยมันได้ครับบันไดเพราะว่ามันบ่ได้ย่างสั้นขึ้นอย่างเดียวเลย ก็มีพักมี ย่างเรียบย่างนะครับ นั่นก็จะเป็นทางขึ้นไปฮอดผู้ดีครับนั่นคือปากถ้ำครับอยู่ถึง เดี๋ยวเราย่างขึ้นไปเลยครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมา เที่ยวหลายอยู่ครับทุกคน นี่ก็จะเป็นปากถ้ำของวัดถ้ำเอราวัณครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูป นางยันองค์หนึ่งครับ คาบอ คาต้นไม้นี่ จะมองเห็นไกลครับ ต้นไม้แบบง่ายขึ้น เพื่อนอาจจะฟันต้นไม้ออกเนาะ ตอนนี้ก็ได้ย่างขึ้นมาบันได ของมัน ถ้ำเอราวัณแล้วครับ กะ กะบ่สูงมาเลยครับกะพ่อย่างอยู่ เดี๋ยวเรา ไปเบิ่ง กันเลยครับว่า ถ้ำเอราวัณจะ สวยงามขนาดไหนครับ นี่ครับปากถ้ำเอราวัณครับทุกคน เอาไม่ข้ามไปป่ะครับย่านหินมันห่วยอ่ะ เป็นความเชื่อครับ เอาเสีย
ในชีวิต
โอ้ทำนี่กันไงเนาะ โอ้
แต่ว่าย้ายต้องไปนั่งนี่ไอ้ปากคำนี่ต้องไปตัวอะไร
ครับทุกคนนี่ก็เป็นทางย่างไปครับ โอ้ยินดีครับสวยงามมาก ตรงนี้นี่ก็เป็นบรรยากาศของถ้ำครับ ผมจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งภายในถ้ำครับ นี่ก็จะเป็นทางลงครับตรงนี้ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยว อันนี้ก็จะเป็นจุด เพดานถ้ำครับ เดี๋ยวย่างไปเลยครับ ตรงนี้เย็นหลายครับทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดหินปะการังครับแถบนี้ครับ โอ้ โหมือจ้ะครับทุกคน เพราะว่าก็จะมีน้ำ หยดลงมาตลอดครับตรงนี้ครับ ครับน้ำหยดลงมาจาก ถึงภูเขาครับแสดงว่าฝนตกเมื่อคืนนี้ ทุกคนก็ค่อยๆย่างนี่ก็จะเป็นกองหิน ต่างๆที่นักท่องเที่ยวมายองๆเลยครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวชมไปพร้อมๆกันครับทุกคนคนใดที่ยังไม่เคยมาครับก็ ชมไปก่อนครับทุกคนชม คลิปของผมที่ผมถ่ายถ่ายทอดให้ทุกคนเบิ่งครับ มันไทยมีโอกาสมากะมาเที่ยวกันได้ครับหนองบัวลำพูครับ อำเภอนากลางนาวังครับ นั่นก็จะเป็น ทางลง นี่ครับทุกคน แต่ว่ากระบังมือเนี่ย ทางลงมือๆเนี่ยทุกคน มายามฝนก็เป็นสิครับ นี่ครับทางก็จะเป็นมือๆนี่ครับ โอ้โอ้เมื่อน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 ทุกคน คนมากอะเอาเกิดหารองเท้าที่มีดอกยากเลยครับ โอ้ มันไหลลงครับ เนี่ยก็มาถึงอ่างหินครับทุกคน ตัวนี้ สิงโตหินกับอ่างหินครับ ตัวนี้ก็ ในถ้ำนี่ครับ ก็มีซื้อ อย่างนั้นอย่างนี้ครับหลายซื้อครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นกองหินที่ นักท่องเที่ยวมา ตอนนี้ก็ได้ค่อยๆย่างลงไปครับ มือนี่หัวแตกง่ายครับ ครับในถ้ำนี่ก็มีไฟโอ้เปิดไฟไปให้อยู่มันก็บ่ได้มืดถึงขนาดนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็น พวกหินต่างๆครับ ตอนนี้ก็เป็นพระพุทธรูปในถ้ำครับที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับทุกคน ได้คอยย่างคน ย่างไว้พอได้ ผมก็มาหลายคนอยู่ครับมากับเมียก็มาแต่ว่าเพิ่นบ่ขึ้นมาเพราะว่ามันสูง มันก็บ่ได้สูงถึงขนาดนะครับทุกคน มันก็พอย่างได้อยู่นี่ ครับนี่ก็เป็นนะครับพระพุทธรูปในถ้ำ ตอนนั้นก็จะเป็น พวกหินย่อยต่างๆครับ นี่ครับมันจะมีบันไดย่างลงไปตรงนี้ ก็จะลงไปเลึกอยู่ครับทุกคน เดี๋ยวเขาย่างลงไปกันเลยอันนี้ก็เป็นเจดีย์หิน โอ้นี่เลยครับทุกคนเจดีย์หินก็จะเป็นรูปร่าง คล้ายกับเจดีย์ครับ นั่นก็จะเป็นพวกหินย่อยต่างๆ ผมก็อยากมาดุนแล้วล่ะครับเนี่ยเพิ่งได้มาครับก็ดีใจอยู่ได้มา มาห้อยก็เห็นความสวยงาม ก็อยากจะถ่ายทอดให้ทุกคน ได้เบิ่งครับ เอฟ ซี หรือว่าคนที่ติดตามครับคนที่ยังไม่ได้ติดตาม เบิ่งแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ นี่ครับบริเวณภายในถ้ำนี่ครับ ก็จะมีกองหินที่นักท่องเที่ยวมากองไว้ครับตอนนี้ก็เห็นมีไฟอยู่ครับนี่หลอดไฟแต่ว่าหากบ่มีไฟ พระเจ้าบ่ได้เปิดไว้ เปิดเพราะเห็นหุงนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็น พวกหินน้ำที่มันหยดลงมา ก็เป็นกองหินเป็น หินย่อยครับ ห้องไปข้างหน้ากันเลยโอ้ ถ้ำนึงนี่ก็กว้างกว้างหลายครับทุกคน ผมมานี่ โอ้บ่เสีย ที่อยากจะมาแห้งครับทุกคนได้มาเห็นแล้วก็ โอ้ทุกคนพูดนะครับ นี่ครับทาง ทางขึ้นมากะบ่ได้ยากครับทุกคนมีหม่องพัก ทุกจุดครับ ขึ้นมาเขาก็มักพักผ่อนแล้วก็ ค่อยย่างขึ้นมานี่ก็ได้ครับ ย่างหรือย่างหัวขึ้นมาก็ได้ครับบ่เป็นหยัง อันนี้ก็ มีกฎข้อห้ามห้าม เขียนผนังห้ามเขียน เฮ็ดให้มันความเสียหายนะครับปฏิปรับ พูดครับตรงนั้นก็จะเป็นโถงใหญ่เลยครับทุกคน ทุกคนเห็นบ่ครับ โอ้ใหญ่เหลือ เสียดายทุก คนที่มาน้ำหนักหน้าครับเมียเราบ่ขึ้นมาครับทุกคน เสียดายมาก นี่ก็ถ้ำธุดงค์ครับ มาถึงเขตถ้ำธุดงค์แล้วเดี๋ยวเบิ่งถ้ำธุดงค์เป็นยังไงครับทุกคน โอ้ เอ๊ นี่ครับทุกคน ขึ้นไปได้อยู่ครับแต่ว่าก็ มันสิมือนะครับทุกคนพอบ่ขึ้นดีกว่าอันนี้ก็จะเป็น ถ้ำนาง ผมหอมนะทุกคนมาฮอดถ้ำนางผมหอมแล้ว นี่ครับ บรรยากาศก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เดี๋ยว ย่างไข่บนข้างในใกล้ๆกัน เราจะมีน้ำหยดลงมาตลอดเวลาเลยครับนี่ครับ อืมสวยสวยทุกคนทุกคนว่าสวยป่ะครับ นี่ครับน้ำหยดตลอดเวลาทีนี้ถ้าหยดไปเรื่อยๆมันก็จะยาวมาเรื่อยๆครับยาวลงมาเรื่อยๆ จนฮอดพื้นหมดแล้วครับทุกคน ไปเอาไปต่อเลยครับเพราะว่าไม่กะ อีกยาวอีกไกลอยู่ เอ๊ะตรงนั้นคือเป็น เป็นทางอื่นได้ป่ะทุกคนไกลๆพุ่นนะครับ โอ้ตอนเขายางลงมา <laughs> พอลืมข่าวมันมันกว้างหลายจนผม จนลืมครับว่า เคยเขายางผ่านมาครับโอ้ นี่ครับทุกคนมาชมทำไปเรื่อยๆครับ มันไผ่บ่ได้มากะ กะซ้ำมาแล้วครับเบิ่งคลิปของผมแล้วก็ผมก็ ให้ทุกคนเห็นได้ ทุก สัดส่วนของธรรมนะครับ เนี่ยผู้ใดมาเขียนนี่เขาบอกมาเขียนมาเขียน อ่าแต่เป็นไวเนาะ ตอนนั้นก็จะเป็นถ้ำ ผากลางถ้ำครับ หน้าผากลางถ้ำ โอ้ตรงนี้ก็ ตรงนั้นก็ย่างไปพุ่น ทุกคนนี่ก็มาพี่เดี๋ยวเขามาพี่ดีกว่า เออ ความเอราวัณนี่ก็งามเนาะ สมซื่อ อีหลี เป็นถ้ำที่ ใหญ่ แล้วก็กว้างขวางครับ โอ้มีทางย่าง พูดนะครับผมว่าพูดนะครับ ถ้ำหินย้อยครับทุกคนข้างหน้านี่ แล้วฮอดนี่ย่างอ้อมไป อันนี้มาฮอดถ้ำหินย้อยแล้ว โอ้ คนเอ้ยงาม เป็นบุญตา นี่ ตัวนั้นก็เป็นซอก คนเข้าไปได้เยอะเลยครับทุกคน งามอยู่ ถ้ำหินย้อย เสียดายตรงที่เป็นทางยางเขามาเปิดไฟครับ อันนั้นทำอย่างบนครับทุกคน อืม ทำหินย้อยกัน มาหายางมาพี่กัน ย่างไปเรื่อยๆ โอ้ถ้ำนี้ กว้างครับโอ้ตรงนี้มีน้ำอยู่น้ำอู้น้ำโคตรใสแล้วทุกคน ครับโอ้มันอยู่มาแต่ทั้งหัวครับ ครับทุกคนเห็นปะ ใหญ่หลายทำนี่ใหญ่หลายครับทุกคน อืม ผมบางทีให้ทุกคนเห็นข้างหลังครับข้างหลังที่ผ่านมาครับ พูดนะครับบักไงนะครับ ทำอย่างไม่ใหญ่ครับเราเดียวครับ โอ้ ย่างเป็นตะครึ่งย่างครึ่งมือเพื่อนครับนี่อันนั้นเป็นทำนะบุตร ห้องนะครับทุกคน อาจจะย่างไปได้อยู่ อันนั้นเห็ดหิน อ๋อเห็ดหินทุกคน ข้างล่างก็จะเป็นโถงไงเอ๊ะแปลกเนาะ มันเกิดจากอย่างนั้นมันก็เป็นโถงสิเนาะทุกคน มีบันไดอยู่ นี่ก็ฮอด เห็ดหินครับ ตรงบริเวณห้องย่างไปใส่วะ โอ้ย่างไปยังไงล่ะ ย่างไปไหนบ่ พาน้ำดิบ่ไป โอ้ น้ำกระยุด โอ้ มืนครับทุกคนมืนมืน โอ้นี่ดิ ห้องเย็น นี่ครับทุกคนฮอดปากถ้ำ โอ้นี่ย่างเข้าไปอีกวะเนี่ย นี่ก็จะเป็นหินต่างๆที่ นักท่องเที่ยวเขา กองไว้ครับทุกคน เดี๋ยวเขาย่างกันไป ถึงพูดเลยครับปากถ้ำครับ ก็ มาถึงถ้ำเอราวัณเลย อืม
เห็นไหม มันอยู่ไหน
ครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาถึงปลายถ้ำของถ้ำเอราวัณแล้วครับ แล้วผมจะถ่ายบรรยากาศข้างบนให้ทุกคนเบิ่งแล้วผมกะที่ลงไปข้างล่างครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปหน้าผมจะไปไทย ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ครับทุกคนนี่ก็คือทางลง จาก นี่ครับ จากพุ่นครับแล้วก็ย่างลงมาเลยครับ เนี่ย ข้างในผมติดบอกไงครับนี่ครับ ตอนนี้ผมก็ติดย่าง ลงกลับไปข้างล่างครับ ก็ถือว่าในถ้ำนี่ก็ กว้างครับทุกคน